กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการผู้หญิงอยากสวยในช่วงเมาส์มอยซุปตาค่ะ
เมาท์มอยซุปตาค่ะ
โอ้โห เบรกนี้เราจะมาอัพเมาส์มอย <laughs> ไม่อัปเดตพระเอกหนุ่มในฝันตลอดกาลของเรานั่นก็คือหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์นั่นเอง
เมาท์มอยดีกว่าเออ ค่ะ
ต้องบอกว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เวลานี้ไม่สามารถจะทำอะไรกับพระเอกคนนี้ได้เลย ไม่ดูแก่ขึ้นเลยมีแต่จะหล่อขึ้นทุกวันทุกวัน
ถูกต้อง อันนี้จริงๆเราเป็นพระเอกในใจวิวเหมือนกันนะเป็นคนเดียวเลยที่วิวรู้สึกว่าโอ๊ย
ใจละลายอ่ะ
ชอบมากๆคือถึงขนาดขั้นอยู่หรือว่าถึงขนาดขั้นวันที่เขาแต่งงานวิวรู้สึกแบบตัวเองอกหักอะ
จริงเหรอ
วันนั้นทั้งวันแบบเสียใจมากอะแบบทำไมต้องแต่งงานด้วยอะทำไมทำไมทำไมเออ
เสียใจ ทำไมไม่เป็นเราอะไรประมาณนั้นน่าคิดไกลขนาดนั้นฝันกันไป
นั่นแหละ ฝันกันไปขนาดนั้นเลยแต่ก็อย่างที่ว่าค่ะเขาแต่งงานไปแล้วแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนอกจากจะแต่งงานไปแล้วยังจะมีลูกไปอีกหนึ่งคนแล้วด้วยพี่อิ๋ว
ยังจะมีลูกอีกหนึ่งคน แล้วมีแพลนจะมีอีกคนนึงด้วยนะวิว อกหักซ้ำซ้อนเลยไหมเนี่ย
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างน้อยค่ะอย่างน้อยเราก็ยังจะได้แบบอัปเดตความดีใจกันบ้างเพราะว่าต่อไปนี้ค่ะเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์กันมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเริ่มที่จะรับงานละครมากขึ้นแล้วค่ะส่วน
ค่ะ
Navigator ที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าจะทิ้งไปหรือเปล่าวันนี้เรามีคำตอบมาให้ทราบด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของหนุ่มติ๊กกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นช่วงๆครับรับงานเยอะขึ้นบ้าง รับงานเบาบ้าง คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยครับผมจะไป concentrate กับในเรื่องของ Navigator นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Navigator ก็ พอปล่อยบ้างได้แล้วนะครับ อยู่ตัวแล้ว แล้วก็เลย มารับงานแสดงเพิ่มมากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่ามีคนเนี่ย ที่เป็นแฟนๆเนี่ยครับถามกันตลอดเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เรา พอเวลาตอบไปแบบนี้แล้วเราเหมือนกับเขารอเราอะครับ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า อยากจะมีผลงานอย่างต่อเนื่องให้กับ ทุกๆคนที่ติดตามผลงานของเราได้ชมกัน
พี่ติ๊กครับพอมารับงานละครเพิ่มพึ่งกลัวไหมครับว่าผลงาน Navigator เนี่ยมันจะ drop คุณภาพลงไปเพราะพี่ติ๊กไม่ได้ไปดูเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะส่งกันเนาะน่าจะไปพร้อมๆกันเหมือนกับว่าพอเวลาเรามีผลงานเนี่ย มันก็เป็นที่ผู้ชมก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เลยติดตาม Navigator ต่อไป ใช่ดูไปด้วยกันครับคือคนละแบบครับ
อย่าง
งานแสดงกับงานในเรื่องของการเดินทางการผจญภัยอย่างเงี้ยครับครับ
คิวละครนี้แน่นคือวางยาวเลยป่ะครับติ๊กต้องจองคิวกันข้ามปีเลย <laughs>
อุ๊ย
เออเห็นคุณดาวก็บอกจองมาหลายเดือนนะฮะเป็น10 9เดือน 10เดือน
ครับผมก็ตอนนี้ปีนี้น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าปีหน้าเนี่ยครับตอนนี้เปิดให้จองอยู่นะครับก็
มีมาจองหรือยังฮะคิวปีหน้า
<laughs> ตอนนี้ยังนะครับก็เลยประกาศออกดีกว่าครับว่ารับจองกันนะครับ
อืม
เอ๊ะถ้าไม่มีคนจองทำไงเนี่ย แย่เลยนะครับ
อ่ะพี่ติ๊กก็คือ
คือตอนนี้ก็งดเข้าป่าเลยใช่ไหมครับพี่
ก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็จัดระบบจัดคิวให้ดีขึ้นนะครับ ครับผม
ปีนี้กี่เรื่องครับ
เวลากับครอบครัวล่ะครับเป็นไงครับพอต้องลุยงานเพิ่มขึ้นเนี่ยที่บ้านต้องถามภรรยาก่อนไหมครับ
ก็ ตอนนี้ก็เหมือนกับทั้งผมเนี่ยครับทั้งภรรยาเองเนี่ยครับก็ลุยงานพร้อมๆกันอย่างตัวของเราเองก็มีในเรื่องของเป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับ Little Fox เข้ามาเนี่ยครับก็เลยทำให้เราต้องมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเป็นงานที่สนุกครับแล้วก็มีความสุขกับการทำงานครับ
อืม อืม อืมแล้วเรื่อง
มีเวลาครับมีเวลาทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยครับ
อืม
หลายๆแบบพร้อมๆกันครับ
ก่อนหน้านี้ที่พี่ติ๊กบอกว่าอยากจะมีน้องคนที่สองนี้ตอนนี้ถึงไหน
ก็ลองอยู่นะฮะ <laughs> นั่นน่ะสิฮะไอ้เวลาที่สำคัญครับ
มีเวลาเหรอครับพี่เห็นงานเยอะ
ยังทำการบ้าน
คือตอนนี้เรา
แต่มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะฮะ
ยังทำการบ้านอะไรอย่างงี้ปกติใช่ไหม
คือยังไง
ครับ
ครับพี่ติ๊ก
อะไรนะครับ
ยังทำการบ้านอย่างงี้ปกติ
ก็ตามปกติครับลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับ
แต่ก็คือเหมือนน้องก็ยังไม่มาใช่ไหมพี่ติ๊กตอนนี้
ยังไม่มาครับยังไม่มา
คนนี้อยากเล็งว่าอยากเป็นเพศไหนดีคะพี่ติ๊กถ้าสมมติ
แบบไหนก็ได้นะครับคือผู้ชายก็ ดีผู้หญิงก็เราก็รู้สึกว่าพอเวลาเรา เจอเด็กผู้หญิงเนี่ยเราก็อยากจะเห็นแบบมันน่ารักไปอีกแบบหนึ่งครับผม
ภรรยาเราล่ะคะพี่ติ๊ก
คนที่สองนี้ทำไมมาช้า
อะไรนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยครับว่าจะ
แล้วภรรยา
แล้วคนที่สองนี้ทำไมมาช้าจังครับพี่
เมื่อไหร่ อุ้ย <laughs> มันเป็นความผิดของผมหรือเปล่า
<laughs> พี่ติ๊กภรรยาเราว่าไงบ้างคะเขาอยากมีเลยไหมคะตอนนี้
ความผิด ก็อยากมีด้วยกันทั้งคู่ค่ะอยากมีด้วยกันทั้งคู่ครับ
มีไปปรึกษาคุณหมอบ้างยัง
ก็เปล่าครับทีนี้เราก็เหมือนกับ มันต้องแบบร่างกายสุขภาพที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเหนื่อยจนเกินไปนักก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวทั้งเราและภรรยาก็คือพร้อมกันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับพร้อมตลอดเวลาครับ
จะ
พร้อม
อ้อ
มีแบบ
ตลอดเวลา
ในเร็วๆนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ
จะมีไปปรึกษาหมอหรือว่าโดบยาพี่ติ๊กจะ
เร็วๆนี้คืออะไรอ่ะ
ว่า
มีไปปรึกษาหมอหรือโดบยาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือผมว่าในเรื่องของ
กระตุ้นกระตุ้น
คือผู้หญิงนะครับเขาก็ต้องมีเหมือนกับไปหาหมอประจำ ทุกๆอะไรดูแลเวลาดูแลสุขภาพเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดีผมต่างหากเนี่ยที่ไม่ค่อยได้พบหมอเลยครับ
แล้วเราฟิกบ้างไหมคะสำหรับของเรา
แบบนี้
ตลอด
เอา <laughs> พี่ติ๊กย้อนถามไปเมื่อกี้บอกว่าอะไรแบบว่าเร็วๆ
<laughs> ครับ
ใน
นี้
อ๋อเปล่าครับผมจะบอกว่าในสิ้นเดือนนี้
เร็วๆนี้คืออะไรฮะ
Little Fox จะมี
อ๋อ
ในช่วงลดราคา 30-50% ครับ
พี่ติ๊กครับเริ่มมีรูปน้องออกทางโซเชียลกับผลิตภัณฑ์
ครับผม
Little Fox เนี่ยพี่ติ๊กจะเริ่มให้น้องเข้าสู่วงการไหม
จริงๆแล้วเขาก็มาแวบๆเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยครับ เราต้องให้เหมือนกับพอประมาณหนึ่งแล้วก็ให้เขาโตแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันรู้เรื่องก็ต้องคุยกับเขาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบนะครับเราไม่อยากบังคับครับผมแต่ถ้าชอบก็ดีจะได้
อย่าง
อืม
ช่วยกันทำงานครับ
อืม
มีบ้างเล็กน้อยค่ะมีบ้างเล็กน้อย
ค่ะเรื่องครอบครัวเราจริงๆเราอยากมีทั้งหมดกี่คนนะคะ
จริงๆแล้วก็สัก 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กำลังดีครับแล้วเราก็น่าจะมีกำลังพอเพียงแค่นี้
อืม
ครับอืม
แฟนๆเรียกร้องเหมือนว่าอยากจะให้ลูกพี่ติ๊กออกสื่อมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆก็มีบ้างครับเราก็มีออกบ้างในส่วนของ
จะทำเอามาเป็นพรีเซนเตอร์ Little Fox ไหมคะ
ก็เป็นอยู่นะครับเป็นอยู่ครับอือฮึ
โอเคนะ
ก็ทุกๆคน พ่อแม่คุณตาคุณยายปู่ย่าเราก็ร่วมรับประทานอาหารพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ได้มีอะไรพิเศษในวันเกิดมากนะครับไม่ได้มีการแบบเป่าเค้กจุดเทียนหรืออะไรคือด้วยตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยมีอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า วันเกิดเนี่ยก็คือวันที่เหมือนกับก็คือวันเกิดนะครับแล้วก็เป็นวันที่เราน่าจะระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ด้วยซ้ำไปเราก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยแบบเดินตามรอยเท้าของเราแบบนี้นะครับไม่อยากให้เขาหวือหวา
อืม
มากครับ
ให้อะไรเป็นของขวัญน้องคะหรือว่าเป็นคำอวยพรธรรมดา
เราก็ บอกเขาว่า สุขสันต์วันเกิดอะไรเงี้ยครับวันนี้วันเกิดนะ2 ขวบแล้วนะครับ เป็นเด็กดีนะ <chuckles> อย่าซนมากนะพ่อเหนื่อยนะครับครับ เรียกพ่อครับเรียกพ่อตอนนี้ยังพูดเป็นคำๆอยู่ครับยังไม่ได้ผสมรวมกันหลายพยางค์ครับค่ะ
ค่ะหนุ่มติ๊กก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าถึงจะไปกลับไปเล่นละครแล้วแต่ก็ยังจะไปบุกป่าฝ่าดงกันอยู่เหมือนเดิม
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแบบออกแนวดิบๆเถื่อนๆเข้าป่าเข้าดงเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะแม้จะรับงานในวงการบันเทิงงานละครแต่ว่ายังไงเนี่ยงานบุกป่างานอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยหนุ่มติ๊กเขาก็ไม่ทิ้งค่ะส่วนอีกคนที่อยากรู้ว่าเฮ้ยมีลูกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะจะอยากมีคนหรือเปล่าเป็นไงพี่อยู่ข่าวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะมีลูกสาวอีกคนนึง
ถูกต้อง
ก็ได้มีไม่ได้มีการไปปรึกษาคุณหมอนะคะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ต้องบอกว่าเอ๊ะจะมีอีกคนนึงก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะหนุ่มติ๊กนี่ต้องแบบว่าโอ้โหมีคิวทั้งถ่ายละครทั้งยังจะกลับไปบุกป่าฝ่าดงกันอยู่เหมือนเดิมเรียกได้ว่าคิวแน่นเอียดเลยนี่จะมีเวลาปั๊มลูกหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่หลายๆคนอยากรู้ว่าเราลูกที่มีทุกวันนี้หนึ่งคนของเขาเนี่ยอยากจะให้เข้าวงการหรือเปล่าหนุ่มติ๊กบอกเลยนะว่าจริงๆเนี่ยจริงๆช่วงนี้ยังไม่อยากให้เข้าหรอกแต่ว่ารอให้เขาโตกว่านี้อีกสักหน่อยถ้าเขาอยากจะเข้าเนี่ยยังไงก็ไม่ห้ามแล้วก็ผลักดันเข้าเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งคนโอ้โหซุปตาสาวสวยสาวใหม่ดาวิกาเคยเจอตัวจริงโอ้เลิศมากสวยมากออร่า
อืม ใครเอ่ยโอ้โห ผิวผ่องออร่าเลยใช่ไหมเออ
มากๆแบบ สวยกว่าในทีวีเยอะมากในทีวีว่าสวยแล้วตัวจริงนี่สวยยังกับนางฟ้าเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะพี่อิ๋วเพราะความสวยขนาดนี้ค่ะเลยโดนตั้งฉายาว่าเป็นนางเอกมาเฟียมาเฟียยังไงมาเฟียถึงขนาดที่ว่าเขาเมาส์กันว่าสาวใหม่เนี่ยสามารถที่จะแบบเลือกละครที่ตัวเองอยากจะเล่นได้เลยเพราะว่ามีหลายๆคนค่ะอย่างที่บอกว่าสวยขนาดนี้แถมตอนนี้ยังเป็นนักแสดงอิสระด้วยเพราะว่าหมดสัญญาจากช่อง7สีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนหลายๆเจ้าก็เลยโอ้โหเข้ามาจีบสาวใหม่กันใหญ่เลยอยากจะให้เข้าไปร่วมงานด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระนี่ก็มีหลายค่ายเข้ามาทาบทามให้เข้าไปเล่นละครเยอะเหมือนกันนะ
อืม อืม ถูกต้องค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการแสดงร่วมกับหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ค่ะในเรื่องเพลิงนารีนั่นเองซึ่งหลายๆคนโอ้โห
ค่ะ
อยากจะติดตามดูคู่นี้มากๆถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นพระนางแม่เหล็กจริงๆเลย
หล่อสุดๆ สวยสุดๆมาเจอกันโอ้โห
สวยสุดๆมาประกบกัน
ละครเรื่องนี้น่าดูมากๆค่ะ
น่าจะเปรี้ยงเนาะ
เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เจอสาวใหม่แล้วถามประเด็นไหนบ้างไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
ตามวางละครให้เล่นต่อเนื่องมีเรื่องสองออกมาแล้ว
ก็มีการพูดคุยค่ะไม่ใช่แค่ช่องเดียวค่ะ
อืม อ่า
ก็มีคือเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ ก็รับได้แล้วก็รับได้หลายๆช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเสนอมาเรื่อยๆค่ะ
อย่างช่องสามนี่มีบอกว่าจะได้เล่นเรื่องเสราดารันคู่กันประกอบคู่ณเดชน์เลย
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
อืม
เมื่อกี้ยังถามเลยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีการติดต่อต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องคิวด้วยค่ะแต่ถ้าทุกอย่างคิวได้ทุกอย่างลงตัวก็รับค่ะ
อืม
ตัวใหม่จะเลือกรับไหมครับเพราะจะได้เป็นการกลบกระแสก่อนหน้านี้ที่พี่เอศุภชัยสั่งห้ามผู้จัดห้ามนักแสดงในสังกัดร่วมงานกับเรา
เดี๋ยว
คือตอนนี้ละคร ก็ยาวไปยันปลายปีแล้วอะค่ะสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต่อไปถ้าจะรับละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะดูเรื่องของคิวเป็นหลักเรื่องของคิวเป็นหลักคงไม่ได้คำนึงถึงอย่างอื่นมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยว ถ่ายละครด้วยเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเดี๋ยวมีหนังอีกอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็ค่อนข้างที่จะ นิดนึงค่ะทำไมพี่ก้าวรับเยอะจังเลยเป็นหนี้ปะเนี่ย พี่ก้าวเป็นหนี้ปะคะเนี่ย ละครมี2ค่ะแล้วหนังกำลังคุยๆอยู่ค่ะ ที่จริงเราก็มีอีกหลายๆช่องนะคะอย่าง True เองเราก็เล่นอยู่ตอนนี้แล้วก็อนาคตก็อาจจะมีช่องอื่นที่เป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ มันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เนาะใหม่เองใหม่ไม่มีพลังมากพอที่จะไปเลือกใครได้ค่ะแค่เขามาเลือกใหม่ใหม่ก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่หลายๆคนมองว่าเราสามารถพอเป็นอิสระอะไรเงี้ยสามารถเลือกพระเอกที่จะเล่นคู่กับเราได้
งั้นใหม่เป็นผู้จัดเองดีกว่าไหม โอ้ไม่ใช่
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นข่าวจริงใช่ไหม
ไม่ค่ะใหม่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยค่ะใหม่ไม่สามารถที่จะ เอาคนนี้นะไม่เอาคนนี้คือตัวเองยังเป็นนักแสดงที่ยังไม่เก่งแล้วก็ประสบการณ์ยังน้อยยังไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ค่ะที่จริงแล้วผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะใครใหม่ลงรูปหรือไม่ลงทุกคนเป็นคนที่ใหม่เคารพทั้งหมดนะคะแล้วก็ คือก็ต้องไหว้แล้วก็ต้องทำความเคารพทุกคนนะคะ คำวิจารณ์นะคะ คือ สำหรับใหม่เองใหม่ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่ก็น่าจะเข้มแข็งพอในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่มากอะค่ะแล้วก็คำวิจารณ์ใหม่เอากลับมาเป็นสิ่งที่แก้ไขตัวเองเพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่ perfect แล้วเราก็มีข้อผิดพลาดอีกเยอะมากค่ะแล้วเราก็ยังต้องพัฒนาก็ต้อง อะไรขอกำลังใจแล้วก็คอยดูเราพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
ละครเรื่องคู่
โอ้โหพี่อิ๋วค่ะอยากจะเกิดเป็นสาวใหม่ขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
อยากจะเป็นมาเฟียบ้างเพราะเขาบอกแล้วว่าสาวใหม่เนี่ยจะสามารถเลือกพระเอกได้
โอ้ เลือกพระเอกได้
โอ้โหเราก็อยากจะเลือกได้บ้างใช่ไหม
เลือกพระเอกได้โอ้โหคนแรกที่พี่อยากจะเลือกเลยพี่เวีย
ใคร โอ้
โอ้ยอันนี้ชอบอันดับหนึ่งชอบส่วนตัวชอบเป็นที่หนึ่งเลยพี่เวียศุกลวัฒน์
ย ชอบส่วนตัวเลยใช่ไหมเออ โอ้โหค่ะเอาเรียกได้ว่าอะเรียกได้เลยแหละว่าเป็นนางเอกมาเฟียจริงๆอะ
อือหือ ฝันขอฝันว่าเป็นสาวใหม่ <laughs> เออนะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสข่าวมาว่าช่องวิกน้อยสีเนี่ยได้มีการเตรียมให้สาวใหม่เนี่ยประกบคู่กับซุปตาตลอดกาลอย่างหนุ่มณเดชน์โอ้โหเป็นยังไงชอบไหมณเดชน์
ขอฝันหน่อย <laughs> ใช่ค่ะอืม อือหือ ชอบเหมือนกันนะณเดชน์จริงๆก็หล่อมากๆค่ะแต่สมัยเขาก็บอกแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยตัวเองเขายังไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนนะแต่ว่าถ้ามีการทาบทามมาหรือว่ามีการร่วมงานกับวิกนี้เนี่ยยังไงสาวใหม่ก็พร้อมแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คงต้องบอกว่าสาวใหม่เนี่ยโอ้โฮเนื้อหอมจริงๆเป็นสาวฮอตจริงๆเลยนะช่วงนี้เนี่ยโอ้โฮเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานละครหรือว่างานพรีเซนเตอร์นี่นับไม่ถ้วนจริงๆนะงานพรีเซนเตอร์เนี่ยสาวใหม่ที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตอนนี้ค่ะ
อา ใช่แล้ว ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะหลายๆค่ายอย่างที่บอกว่าทาบทามสาวใหม่ไปแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นวิกน้อยสีวิกมากสีหรือวิกไหนๆหรือว่าค่ายใหม่ๆแต่ว่าสาวใหม่บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองนะยังไม่ตกลงปลงใจที่จะไปอยู่สังกัดค่ายไหนค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าสาวใหม่เนี่ยสามารถเลือกงานได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระนั่นเองค่ะไม่แน่อาจจะเจอผลงานของเธอเนี่ยอยู่ตามช่องต่างๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โฮเกิดเป็นสาวสวยนี่ก็โชคดีนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็บอกว่าขำๆเนาะที่มีกระแสมาว่าอุ๊ยเลือกพระเอกได้อะไรอย่างงี้
อา เออ จ้ะ เอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากจะมีความสวยอยากจะสั่งได้อยากจะเป็นมาเฟียสาวใหม่ช่วงหน้าค่ะเราจะมีอาหารบางชนิดที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถทานแล้วก็สามารถชะลอความแก่ทำให้สวยขึ้นมาได้อาจจะแบบสวยสั่งได้เหมือนสาวใหม่ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามช่วงหน้าค่ะพักสักครู่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ